Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er. Datoen i dag er. วันนี้วันที่ 7 เดือนมกราปี 2021 หรืออาจจะเขียนเป็นวันที่ที่ย่อๆแบบภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขียนว่า 7 มค 2564 เขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ วันที่ภาษาไทย แต่ภาษานอร์สเราจะพูดดังนี้นะคะว่า Sjuende i første 2021. Sjuende i første 2021. Sjuende i første 2021. ทีนี้เห็นตัวเลขวันที่แล้วก็พูดได้เลยนะคะว่า Sjuende i første 2021. Sjuende i første 2021. รอบสุดท้ายค่ะ Sjuende i første 2021. หากใครอยากเรียนการพูดออกเสียงวันที่ภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันตลอดทั้งปี ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ครูจะมีการอ่านวันที่ฝึกการอ่านวันที่ไปพร้อมๆกันทุกๆวันทุกๆเช้าค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ